สวัสดีพี่น้องทักทายแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรหรือว่าชาวสวนยางเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับพี่น้อง มาทาหน้ายางแหน่จักหน่อยเนาะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของไบโอพาส ชนิดผงเนาะพี่น้อง ชนิดผงเราก็เอามาละลายน้ำนะครับเนี่ย ละลายน้ำเสร็จแล้วก็ใส่แป้งมาทาหน้ายาง ผมก็บ่เคยใส่ดอกพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเนาะ ก็ พวกที่เพิ่นใส่สวนยางหรือว่าน้องนุ่งเขาแนะนำมาเลยเอามาใส่เบิ่ง ก็เลยอยากสอบถามพี่น้องชาวสวนยางชาวเกษตรกรนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับใส่แล้วมันมีผลดีจังใด หรือว่ามีผลเสียผลข้างเคียงกับต้นยางบ่ จังใดก็แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเด้อ ผลิตภัณฑ์ไบโอพาร์ทเนาะครับเนี่ย ทาหน้ายาง แก้หยังแน่ล่ะเขาว่า แก้ทุกอย่างแล้วเนาะ แก้บาดแก้แผลแก้เชื้อรา รักษาหน้ายาง ผมก็ ศึกษาหาข้อมูลตาม YouTube หรือว่า ตามเฟซอยู่เนาะครับว่าสิใส่ตัวใดดีก็เลย น้องสาวเขาแนะนำว่าตัวนี้มาทาก่อนก็เลยทาไปก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวพอตัวดีๆหรือว่าตัวที่มัน มีพี่น้องแฟนคลับแนะนำมาเดี๋ยวจะเอามาใส่อีกทีหนึ่ง จังใดก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ แนะนำกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม